Comeback หนึ่งสิบเอ็ด คนดูคิดว่าผมจะชนะไหม ผมถามจริง ตอนนี้ฟอร์มของเขาไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วชายคนนี้ ชายผู้ที่จะมาโค่นล้มทุกคนในวงการตอนนี้ ชายผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลง fullsense ชายผู้ที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์ VALORANT กูว่าเลสทีมมึงกากกันกูเอง
Close, close. Yeah, I think yeah, yeah. Hey, can you drop? Can you drop? Mid? Yes, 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 all three, all three, all three. Nice. One right, one right.
Spike down A.
Nice. Arch, arch, arch.
One enemy remaining. One enemy.
Let's go.
Found.
อุ้ยแมทเซลแล้ว แม่งมาหาห้องไว้ด้วย ไว้ตีมบ้านดำหรือบ้านหรือน้ำดำคืออะไรของมันวะ ยันเที่ยงคืนเอาไม่เอาเที่ยงวันหรือ คือตอนเนี้ยฟอร์มผมเริ่มมาแล้ว คือตอนเนี้ยผมการที่ผมดูแข่งอะทำให้ผมอะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเว้ยในเชิงทางเทคนิค สวยไอ้มัน เอ เอฟ เค ป่าวะ เฮ้ย
One enemy remaining.
Nice.
Last player standing.
ทันไหมโอ้โหไม่ทันว่ะ เสียดายว่ะน้องฝากกดหัวใจด้วยนะครับ Why Rena betting L L เอาเพื่อนกูด่ากันแล้ว Yeah, if what you should be going first, not stealing back holding long. โอ้โหแม่งด่ากันแล้วก็ตอนนี้แพ้ว่ะ แย่แล้วว่ะ
Charges.
แม่งเอ้ย การเล่นเกมของเราในวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะ Just hold A not inside โอ้โหคนดูตอนนี้ทีมผมมันด่ากันเละเลยว่ะ
Again, their fear.
เอ้ยมันกดยอมแพ้แล้วว่ะ เอาไงดีวะ มันกดยอมแพ้กันแล้วว่ะยกกดยอมแพ้แม่งเลยมั้งทีมเราเล่นกันอย่างเงี้ยไม่เป็นประสิทธิภาพ เพื่อนเราไม่ไหวว่ะ กูพูดอะไรที่มันเป็นสิ่งที่น่าขายหน้าออกมาว่ะ
Spike planted. Last player standing.
เอาไปก่อนหนึ่งแบบนิ่มๆ แม่งเอ้ยอะไรวะ
My
One enemy remaining.
Let's go. ทำไมตอนนี้ทีมเราแม่งดูงอมๆกันอย่างวะ ทีมแม่งงอมกันจัดอะนั่นแล้วหมดแล้วหมดจริงๆทีมกูน่ะ
Drop in a smoke. Nailed. My territory. See ya.
Last player standing.
อุ้ยเอา โอ้อะกูดันแล้วกูเล่นดันหมดอะกูเล่นดันสุดไม่เอาทรงอะ
Joke's over! You're dead!
ไอ้โค้ชทีมเราแม่งโคตรกากอะเชื่อผมมาแต่ว่าแม่งเก่งกับด่าคนอื่นอะอันนี้ผมพูดจริงนะเสิ่งเดียวสิ่งเดียวที่โค้ชทีมเราเก่งคืออะไรรู้ป่ะคือการด่าคนอื่นเลย
One more, one more.
วู้ฮู้โอ้โหทูมาทูมากูว่าเลสทีมมึงกากกันกูเอง My fault ฮะคืออะไรวะไอ้โค้ชเป็นอะไรวะ <laughs> ไอ้โค้ชเป็นอะไรวะไอ้โค้ชที่ผมมันเป็นอะไรเนี่ยไอ้โค้ชที่ผมมันเป็นอะไรวะ We need info. I need info A main เฮ้ยมันเป็นอะไรอะ
Spike down B.
อุ้ยเกือบหมดเกือบหมดเกือบหมด สวยเอาเป็นหนึ่งงามๆไม่ไม่กดติวะเมื่อกี้
Spike planted.
สีอะไรเหม็นสุดสีอะไรหรือ หนึ่งสิบเอ็ดโอ้โหตอนนี้ทีมกูอย่างหนักเลยว่ะเฮ้ยไอ้บาสอยู่ไหนวะโทรหาแม่งก่อนดิหนึ่งสิบไปไหมมึงดูเนี่ยหนึ่งสิบสามเนี่ยอ่ะมึงเคลียร์นี่กูเนี่ย
Never give in.
มึงเคลียร์นี่ให้กูเนี่ยนะ สวยมากไว้เดินดีมาก
Drop in a
หน้าไว้ตัวหนึ่ง one here one here
There.
one here one here
Right here. Okay.
one back side
Where are you? Mark one.
โดนกูล่าดิ ปิ้วปิ้วปิ้ว let's go
Reloading. Bogey kill.
ไหนคนดูกันแต่ขอดูผู้หญิงนี่มีคนดูผมมีผู้หญิงไหมเนี่ยไหนผู้หญิงลองพิมพ์ดิครับผมอยากรู้ครับ ผมอยากรู้ว่าคนดูช่องผมมีผู้หญิงไหม ปกติเห็นมีแต่หนุ่มกล้ามโต
Satchel out.
ครับ
Jet's grounded.
หนูครับหนูค่ะโอเคมีนะคะอ๋อมีผู้หญิงใช่ไหมครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะ ครับ
We're here because we're the best.
หนูค่ะ พี่โฟเป็นหนุ่มหรือเองก็เป็นสาวไง
Forget that.
อืมหนูค่ะอืมหนูค่ะ โอเคผู้หญิงเยอะมาก ที่ประทับใจมากผู้หญิงช่องผู้หญิงดูดูพี่เยอะมากขอบคุณมากนะครับตอนนี้แม่งมาจัดว่ะ มาดิ
Satchel out. Satchel out.
วู้ฮู้ กินนิ่มเว้ยกินนิ่มเว้ยวันไซวันไซ One A main หรอวะแม่งถาม one A main แม่งไม่มีใครตอบอะไรเลยมันใช่ป่าวะ โอ้เฮ้ยเพื่อนเราแม่งขาดการสื่อสารอ๋อกูลืมกูปิดไมค์อยู่โอเคโทษทีแม่งลืมอีกแล้ว
Joke's over.
โอ้ทีมเราแม่งหนักจัดแต่ดูดิ เฮ้ย หนักไป ทีมเราหนักไปอ่ะคนดูทีมเราหนักไหมคนดูทีมเราหนักไหม
Here comes the
โอ้ชุด for me bro
Can't use that. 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 Use that.
โอ้ย
Can't use that.
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มันใช้ชีวิตยากจังวะ
Flower.
เป็นแต่เรื่องกูเหลือสอง หลังมาก็ยอมรับชะตากรรมอ่ะ
Flower, flower.
สวยได้อยู่ timing ดีอยู่
Remaining.
เออสวย อะไรวะเฮ้ย drop พีท drop พีทมันขอโอดินมามันบอก drop พีท ไอ้ครบอย่างโยนอ่ะไอ้นั่นนั่นโดนโดนนั่นโดนเอ้ยไม่โดน
Satchel out.
มันเก่งอย่างว่ามันโดน stun มันเอาไปสองอ่ะ
Cutting the vision. Bring them down. Inside. Reloading. Got him.
แม่โนกุมาเนียนนั่นน่ะ
One enemy remaining.
My ult is ready.
เฮ้ยลูกซองอะไรกันวะสวย
What else? Satchel out. Satchel out.
ว้าย
Here comes the party! Ult's ready.
เจ็บมาน่ะ
Spike planted.
Three, three, three.
One enemy remaining.
One more one more one more โอ้โหตอนนี้ลั่นจัดตอนนี้โคตรโหดอ่ะชื่อไว้ครับไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผมเป็นคนดีครับตั้งใจเรียนครับผมอดีต rank Radiant ครับ
Adios.
เป็นไงไอ้นี่แม่งใช้โอดินเนี่ยมันไม่เคยทำอะไรให้กับทีมเปิดประโยชน์ Let Cop play first
Here behind, here behind.
Let Cop play first Cop you play first เป็นไง two more two more
One enemy remaining. Last player standing. One enemy remaining.
No charges.
Spike.
เอ้ยสวย overtime เว้ย
Responsibility.
ว่าครบทำไมเอ้าก็อยากว่าว่าหมดอะว่าคนดูหรือคนดูเจ้าด้วยคนละเอาไหมล่ะ
Oh,
Contact contact contact
contact, contact. They smoke mid, they smoke.
one one A main
Care mid, push, care mid, push.
Wait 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 for me wait for me contact contact
Uh, can you, can you ulti, can you ulti? I'm gonna smoke three seconds and we go side there.
I take out.
Uh, go, go T, go T.
Hope can you pay first?
I'm gonna smoke here and here.
Yeah, and you pay first, okay? You have out.
Bring them down.
Okay, I'm smoking now. Go, go,
Smoke now.
go side, go side.
Satchel out.
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยของมึงเยอะแท้ว่ะ
Bomb buddy out.
Make the wall bro.
Feeling sight. Where are you? Reloading.
One here one here one here.
Here comes the party! My ult's ready.
One fall.
โอ้
One enemy remaining.
Nice.
สวย overtime เว้ย
Nice.
let's go บอกโค้ชไม่ทำไรเลนนี่หนักเลยก็แย่แล้วครับเออว่ะตามมาเพื่อแพ้น้อยป่าวะแย่แล้วว่ะฝากกดหัวใจด้วยครับน้อง
Nice. Close, close. Nice.
Nice.
Yeah, we can go, you can go, you can go.
CT C T coming C T coming เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม <laughs> เท่ป่ะเท่เปล่า
Nice. You playing guys.
Placing sentry.
โอ้โหเฮ้ยเท่ได้แป๊บเดียวเองกูไอ้
One enemy remaining.
Yep.
แม่งเอ้ยหล่อได้แป๊บเดียวเองว่ะคืออะไรวะน้องสวย let's go เฮิบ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 พี่เคยดมกลิ่นเต่าไหมเพื่ออะไรล่ะน้องไม่
Nice.
เคย
Switching sides.
คือ
Carry, carry.
B B B smoke
Uh, I think, yeah, I think B, yeah, yeah. Hey, can you run? Can you run mid? Uh, three, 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 all three, all three, all three, A. Nice. One earth, one earth.
Nice.
Spike down A.
Nice. Arts, arts, arts,
Nice.
One enemy remaining.
arts. It was arts.
โอ้โห one hundred twenty one hundred twenty โอ้
Oh shit.
one H P bro <laughs> one H P
Hey, one H P, one H P. Chill.
Spike planted.
We can play together.
Just one, wait a minute.
Nice.
Nice! What the fuck? Ten what eleven?
Nice.
Let's go, come back, bro.
Let's go. Let's go.
Good comeback, man.
We bubble, we bubble.
Let's go, man. One eleven, you know?
My ult is ready.
เป็นยังไง เป็นยังไง เอายังไม่ชนะเหรอ
Match switching sides.
เอา นึกว่าชนะ ยังไม่ชนะเหรอ มันยังไม่ชนะนี่
Can you drone mid, fake?
โอ้โห mid out mid out nice
Nice.
nice we come back bro
Go B, go B, go B.
Okay, okay, okay.
you know what I mean
Side guys, side guys.
Let me, let me just.
we come back one eleven หนึ่งสิบสามครับ
Don't die, don't die, don't die.
เอ้ยหนึ่งสิบเอ็ด come back ครับ
I can stop for you, K J.
นี่ครับนิทานเรื่องนี้สอนว่าเราอย่ายอมแพ้ครับ
Can you flank? Can you flank?
เราอย่ายอมแพ้นะ
Can you flank me?
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราอย่าอย่ายอมแพ้นะครับผม สอนให้รู้ว่าเราต้องสู้กับทุกอย่างที่เราเข้ามาในชีวิตนะครับ ต่อให้เราโดนนำไป สิบเอ็ดราวเราได้แค่หนึ่งแต่โอกาสชนะเรายังมีนะ
Here, heaven. Watching behind guys.
ขอบคุณมากทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับ ขอบคุณที่กดหัวใจด้วย ขอบคุณน้องเต้ที่กด sub สองเดือนนะครับ ขอบคุณมากน้องเพิ่งเลิกเรียนหรือสวัสดีนะครับน้องเต้สวัสดีครับ แล้วเราก็ชนะ ครับผม
Someone behind. Yes.
สุดท้ายวันนี้ก็มาถึงครับ เราก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน
One enemy remaining.
สวยมาก
Ling, ling, ling.
G G guys ครับ good comeback guys good comeback bro
Nice. G G.
Attackers win.
G G. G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 .
good comeback bro one eleven
Thank you, team.
comeback หนึ่งสิบเอ็ดคนดูคิดว่าผมจะชนะไหม ผมถามจริง ทุกคนดูฟอร์มการเล่นของ voicezan ครับสามสิบสอง สามสิบ สามสิบเอ็ด ตอนนี้ฟอร์มของเขาไม่มีใครหยุดเขาได้แล้วชายคนนี้ ชายผู้ที่จะมาโค่นล้มทุกคนในวงการตอนนี้ ชายผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลง Full Sense ชายผู้ที่จะมาสร้างประวัติศาสตร์ VALORANT